อุตตมะตอบแล้วคลังเตรียมจ่ายเพิ่มอีก 3 เดือนรับไปเต็มๆ 30,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คข่าวนี้กันได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ 16 พฤษภาคมท่านอุตตมะสาวนายนตอบแล้วปมจ่ายต่ออีก 3 เดือนนะครับซึ่งข้อมูลนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ด้วยนะครับชาวบ้านบุกถึงตัวอุตตมะลง 5,000 บาทไม่ได้ตอบปมจ่ายต่ออีก 3 เดือนอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ได้บุกไปหาท่านรัฐมนตรีคลังนะครับดูจากในภาพนะครับก็ไปยื่นร้องเรียนสิทธิ์ต่างๆนะครับและท่านอุตตมะก็ได้ตอบกับนักข่าวด้วยนะครับว่า จะจ่ายต่อไปหรือไม่อีก 3 เดือนบอกว่าขอดูเรื่องงบประมาณก่อนนะครับแต่นายเอกคาดไว้เลยงบประมาณเขามีเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยเตรียมไว้ 9 ล้านคนแต่ซึ่งขณะนี้ผ่านเกณฑ์ 15 ล้านคนและคาดว่าจะทะยานสู่ 15 ล้านคนกว่าๆอย่างแน่นอนแต่ก็ต้องดูเงินก่อนนะครับว่าจะจ่ายไหวหรือไม่ไหวนะครับแต่ตอนนี้การกู้เงิน1ล้านล้านบาทมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพียงแค่มีการจัดการบริหารนะครับงบตรงนี้6แสนล้านนะครับหลายๆท่านก็ลองคิดกันดูเองว่าจะจ่ายให้พอหรือไม่พอนะครับแต่จากที่ผมคำนวณตัวเลขแล้วเนี่ย น่าจะจ่ายให้พอทั้งหมดแหละนะครับซึ่งวันนี้ท่านลวรณก็ได้มาแจ้งอีกนะครับว่าจะมีการช่วยเหลืออีก 12.5 ล้านคนนะครับซึ่งข่าวนี้ก็ฮือฮากันเป็นอย่างมากเพราะวงเงินที่เงินกู้มาแล้วเนี่ย มันเปรียบเทียบได้ว่าเป็นเงินของประเทศชาติและก็เป็นเงินของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็สมควรที่จะช่วยเหลือเยียวยาให้ทั่วถึงให้ครบทุกคนจริงๆจังๆสักทีนะครับซึ่งตอนเก็บภาษีพวกเราไปเนี่ยก็เสียภาษีกันไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นนะครับหักปุ๊บเลยนะครับเนี่ยนะครับแต่เวลาตอนมีการโอนเงินช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับก็จะมีการตรวจสอบเยอะหน่อยนะครับเพราะมันเป็นเงินของ ภาษีของพี่น้องนั่นแหละนะครับแต่ก็ต้องมีการแจกแจงรายละเอียดให้มันชัดเจนและก็มีความโปร่งใสนะครับซึ่งถ้าดูกันจริงๆแล้วตรงนี้ในการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนต่างๆโอนเงินโดยตรงนะครับโอนเงินโดยตรงแน่นอนไม่สามารถ จะบิดพลิ้วได้นะครับไม่สามารถจะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนได้เพราะมันเงินเข้าตรงเลยนะครับอันนี้ก็ต้องขอแจ้งไว้ตรงนี้นะครับก็เมื่อวานนี้นะครับก็จากภาพที่เห็นนะครับที่กรมประชาสัมพันธ์มีผู้สื่อข่าวได้รายงานบรรยากาศนะครับของผู้ที่เดินทางมาร้องเรียนเงิน 5,000 บาทจากการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ย เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากตั้งแต่เช้ามืดนะครับใครที่มารอคิวตั้งแต่ตี 4เนี่ยก็ถึงจะเสร็จนะครับแต่ถ้าใครมาช้าก็อาจจะไม่ได้รับคิวนะครับซึ่ง ล่าสุดนะครับจนกระทั่งเวลา 12 นาฬิกาก็คือเวลาเที่ยง เจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่ามีผู้เดินทางมา ร้องเรียนแล้วกว่า 5,000 รายนะครับและคาดว่าตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับไม่ต่ำกว่า 8,000 รายนะครับส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่ได้รับ SMS เมื่อวานก่อนนะครับก็คือได้รับ SMS บอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเพราะเป็นเกษตรกรก็เลยมากันนะครับแล้วก็ตกใจกันนะครับพี่น้องผมหลายๆท่านนะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัดก็ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับอำเภอกันหลายคนเลยไปแจ้งนะครับว่าทำไมถึงได้รับข้อความอย่างนี้อย่างนั้นนะครับเนี่ยนะครับว่าข้อความไม่ได้รับสิทธิ์นะครับแต่ตอนนี้นะครับข้อความก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็กลับมาเป็นสถานะทบทวนสิทธิ์เหมือนเดิมแล้วนะครับและก็ต่อจากนั้นนะครับท่านอุตตมะนะครับก็ได้ เดินทางมาที่จุดโต๊ะร้องเรียนนะครับซึ่งเป็นการเดินทางมาครั้งแรกนับตั้งแต่มีการเปิดนะครับร้องเรียนตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาเมื่อพบปะกับประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ ที่ไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับโดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือท่านอุตตมะเนี่ยก็ได้ชี้แจงกับผู้ที่มาร้องเรียนว่าให้ใจเย็นๆนะครับกระทรวงการคลังพร้อมดูแลทุกคนจากนั้นก็มีประชาชนเข้ามาสอบถามเรื่องการถูกตัดสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับที่มีการส่ง SMS เข้าไปนะครับก็ แจ้งประชาชนไปนะครับว่าขอให้ใจเย็นๆเจ้าหน้าที่นะครับ ก็กันผู้ร้องเรียนออกมานะครับทางด้านอุตตมะก็ได้เผยนะครับหลังพบประชาชนว่าวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมนะครับแล้วก็ ดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็วันนี้คาดว่า มีประชาชนเนี่ยดูจากในภาพนะครับ 8,000 คนนะครับ มีทั้งเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับกรมกองต่างๆมาช่วยให้คำปรึกษารับเรื่องเยียวยาร้องเรียนนะครับ แล้วก็คิดว่ามาตรการดูแลเยียวยาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะดูแลประชาชนได้ครบทุกกลุ่มนะครับมากที่สุดดังนั้นการเปิดรับเรื่องจะดูว่าเรื่องไหนที่ตรงกับกระทรวงการคลังดูแลได้เช่นอาชีพอิสระคลังก็จะดำเนินการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนะครับแต่บางเรื่องนะครับที่กระทรวงอื่นๆดูแลอยู่แล้วนะครับเช่นกระทรวงพม.อะไรต่างๆเนี่ยคลังก็จะประสานให้นะครับให้มีการช่วยเหลือต่อไปนะครับทางด้านท่านอุตตมะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า คลังพยายามจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับเพราะเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยประสบปัญหาโควิด -19 นะครับพยายามเตรียมการให้ดีที่สุดและรับมืออย่างต่อเนื่องนะครับหวังว่าจะทำให้ประชาชน นะครับได้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับที่มาร้องเรียนเนี่ยนะครับ การรับเรื่องร้องเรียนต่างๆที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับซึ่ง เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไปก็ไปประสานงานได้นะครับที่ธนาคารของรัฐ 3 แห่งนะครับก็คือกรุงไทยออมสินนะครับธกส.นะครับก็จะมีการจัดพื้นที่ในสาขาทั่วประเทศนะครับซึ่งจะมีการรับเรื่องร้องเรียนเนี่ยไปจนถึงวันที่ 29 พฤษภาคมเลยนะครับทั้งนี้สาเหตุนะครับก็ยังพบว่าผู้ที่มาร้องเรียนส่วนใหญ่เนี่ย ลงทะเบียนแล้วเงินยังไม่เข้าบัญชีนะครับมีการติดขัด เรื่องปัญหาบัญชีการผูกพร้อมเพย์ไม่เรียบร้อยนะครับ ผู้ที่จะช่วยเหลือได้ดีที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่ของธนาคารนั่นเองนะครับซึ่งต้องให้การ ไปที่ธนาคารโดยตรงนะครับหากเป็นเรื่องอื่นๆก็ยื่นเรื่องฝากไว้ได้เหมือนเดิมนะครับรัฐบาลก็ไม่ทอดทิ้งจะดูแลไปด้วยกันนะครับสำหรับการลงทะเบียนก็จะมีกลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์เนี่ยเยอะมากซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังได้ประมวลผลแล้วแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่า ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ 14 ล้านคนเนี่ยทยอยได้เงินเกือบครบแล้วนะครับหากได้ 5,000 บาทของกระทรวงการคลังนี้ไปก็ต้องไปดูว่าเข้ากับมาตรการอื่นๆอีกหรือไม่นะครับก็จะมีจำนวนที่ไม่ได้รับเนี่ย 5,000 บาทอีกนะครับแต่ไปได้รับเงินใน เรื่องการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรนะครับซึ่งวันนี้มีการจ่ายเป็นวันแรกด้วยนะครับซึ่งบางส่วนก็ได้รับจากประกันสังคมนะครับและสำหรับกลุ่มนะครับ 1.7 ล้านคนนะครับดำเนินการได้ในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้เหลือแค่ 1.1 ล้านคนเพราะส่วนหนึ่งเป็นหัวหน้าเกษตรกรซึ่งได้ส่งชื่อไปให้กระทรวงเกษตรดำเนินการแบบทันทีส่วนจะจ่ายเดือนที่ 4 หรือเดือนที่ 6 นะครับ 4-6 ก็คืออีก 3 เดือนนะครับจะมีการเพิ่มให้หรือไม่อย่างไรนั้นนะครับก็ยังตอบไม่ได้ก็ต้องดูสถานการณ์ที่ต้องติดตามกันดูอยู่นะครับเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องตัดสินใจและดูงบประมาณประกอบด้วยทำให้ตอบไม่ได้ว่าจะให้ต่อหรือไม่นะครับและเป็นการช่วยเหลือในรูปแบบไหนนะครับซึ่ง โครงการนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับก็ได้ช่วยไปแล้ว 15 ถึง 16 ล้านคน ใช้เงิน 2.4 แสนล้านโดย ในจำนวนนี้ เป็นงบประมาณ 70,000 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นเงินกู้จากพรก.เงินกู้ 1.7 แสนล้านนะครับ และยัง มีส่วนหนึ่งนะครับเป็นแรงงานนะครับอีก 10 ถึง 11 ล้านนะครับซึ่งอยู่ในประกันสังคมจะได้รับความช่วยเหลือทั้งหมดเลยนะครับ36 ล้านคนนะครับแต่ก็ยังไม่หมดนะครับก็ยังมี ที่ยังไม่เข้าเกณฑ์อีก 3 กลุ่มนะครับทางกระทรวงการคลังก็กำลังเร่งดูแลให้อยู่นะครับว่ากลุ่มตกหล่นนะครับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับ กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่ถือบัตรคนจนนะครับเดี๋ยวก็จะมีการช่วยเหลือนะครับด้วยแน่นอนนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนขอให้ทุกท่านก้าวข้ามผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปให้ได้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ